เดี๋ยวเราไป แจกกันเนาะ อ่ะพี่อ้อย
อันนี้รูปนี้สวยสวยปะ สวยนะวิว
อันนี้ด้วย รบกวนเขียน ความรู้สึกหรือว่าปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะได้ส่งแบบไปให้เขารู้อะค่ะอยากให้เข้าเข้ามาช่วยเหลือในด้านถนนให้เข้ามาโดยเร็วกว่านี้หน่อย ตอนนี้เรากำลังจะไปโรงเรียนเนาะ
ใช่ คนน่าจะเยอะอะน่าจะเขียนได้หมด
เด็กน่าจะเยอะกว่านี้
นี่นะคะนี่คือทางเข้า
เราก็มาถึงทางเข้าโรงเรียนแล้วค่ะเราเหมือนจะเห็นแล้ว
จะเห็นโจทย์ของเราแล้วนะคะที่เราได้มา
อันนี้นะคะ
มันใช่
มันใช่แล้ว
แชะที่สองครับสำหรับทีมสีม่วง
เรา
แกะ เหมือนเดิม
ว่าเขาให้ทำอะไร
แล้วก็ต้องทำภารกิจครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภารกิจสร้างกำแพงป่าชายเลนครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับจะต้องทำการปลูกต้นกล้าครับกับป่าชายเลนแห่งนี้ครับ
แล้วที่เห็นข้างหลังเนี่ยที่ปลูกป่าเป็นของเด็กที่นี่ป่ะคะ
ของโรงเรียน
ช่วยกัน
เราทำให้เขาดูว่า ถ้าเราจะต่อสู้ทะเลเนี่ยเราจะปลูกไว้ข้างนอกเนี่ยปลูกวันหนึ่งน้ำทะเลท่วมพัดเข้ามามันก็พังหมด เมื่อปลูกแล้วมันแข็งมันโตเราถึงขยับออกไป ถ้าเราป้องกันทีเดียวเลยเนี่ยไม่อยู่เราต้องปลูกให้มันโตแล้วก็วิ่งเข้าไปหาทะเล
ครับอันนี้เป็นอาคารเรียนหลังที่สามที่ย้ายเข้ามา อย่างปัจจุบันเนี่ยอย่างก็อย่างที่ภาพที่เห็นนะคือน้ำทะเลมันก็เข้ามาท่วมหมดแล้วเวลาน้ำทะเลขึ้นนะฮะ
สามห้าปีเนี่ยผมอยู่ตรงนี้หนักพอสองกิโล ง่ายๆผมถ้าผมอยู่ผมอยู่เพราะผมอยู่ตรงนั้น ตอนผมอยู่ตรงครั้งแรกมาครั้งแรกหนึ่งแปดอ่ะอาคารหลังเก่าอยู่นู่นเลย
มีสร้างให้เห็นอยู่ว่าโรงเรียนเดิมนั้นอยู่ตรงไหน ซึ่งเราก็จะพาเด็กไปที่วัดขุนสมุทรจีนเนี่ยก็ยังเห็นปรากฏเห็นเป็นถังน้ำฝน อันเก่าที่ที่ยังยังหลงเหลืออยู่เราก็บอกว่านั่นน่ะ นั่นน่ะคือโรงเรียนเดิมของเรา เรารู้แล้วว่าเนี่ยคือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไรเราก็บอกเขาเพราะว่าประจักษ์พยานก็เห็นอยู่ว่านั่นน่ะคือผลกระทบนะเราต้องไม่ทำ
อาจารย์คะเด็กชายยานวรุษไก่ฟ้าอยู่ไหนคะ
ยานวรุษอยู่นี่ค่ะ
ใช้ตัวช่วยครับ
น้องเทศน้อยน้อยครับ
ช่วยพี่ได้ปะ
ได้ครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวขออนุญาต
น้องไปตัวค่ะ
ค่ะค่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
คือ
ใจนะไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
เออคือคือเรามีชีวิตแบบไม่ไม่ใช่อย่างนี้แล้วพอเรามาเจอแบบนี้ คือแบบเราเรารู้อะว่าเขาแบบมีชีวิตยังไงเนาะแล้วมันมันน่าจะลำบากจริงๆแล้วก็ อยากจะให้ อยากให้อยากจะให้คนข้างนอกมามาเห็นเหมือนที่เราเห็นเนาะว่ามันว่ามันเป็นปัญหาอย่างนี้จริงๆแล้ว คือมันปัญหามันควรได้รับการแก้ไข ไม่ช้าก็เร็ว
มาช่วยกันปลูกป่าบ้านขุนสมุทรจีน กันเถอะ บ้านขุนสมุทรจีนอยู่ได้ กรุงเทพก็อยู่ได้
Yes อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เราเจออีกทีมนึงแล้วนะคะ
ทีมทีมเรามาค่ะทีมสีเหลือง
ทีมสีเหลือง
เด็กนอนแล้ว อ๋อสวัสดีคุณครูคะสวัสดีค่ะ เอ่อเด็กเขียนได้แล้วใช่ไหมคะ หนูเจอปัญหาอะไรบ้างในหมู่บ้านนะหนูแบบอยากอยากเห็นอะไรบ้างในหมู่บ้านแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูเขียนเลยเนาะ
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะไปปลูก ปลูกต้นไม้ปลูกต้นกล้ากันนะคะ
มาช่วยปลูกต้นไม้คนละต้นนะครับ ซึ่งต้นไม้หนึ่งต้นของพวกพวกที่ท่านท่านที่มาปลูกอ่ะจะช่วยเป็นเขื่อนประการแรกเลยจะช่วยเป็นเขื่อนให้และ ให้ชาวบ้านได้อยู่กินบริเวณนี้ได้ไม่ต้อง ย้ายถอยร่นออกไปในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดนะครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับภารกิจนี้
ป่าชายเลน
ค่ะ ของเรา
เรียบร้อยครับทีมสีม่วง
ซึ่งภาพนี้ชาวบ้านเขาบอกว่า เป็นหน้าต่างวัดหรือไม่ก็เป็นโบสถ์วัดเอ้ยเป็นประตู <laughs> ประตูของวัด
ในขณะที่ทีมสีเหลืองทำภารกิจอยู่ที่โรงเรียนทีมสีม่วงก็ตรงไปยังวัดครับ
ขอให้ผู้เกี่ยวข้องที่อยู่ในรัฐบาล ร่วมคิดว่า หมู่บ้านขุนสมุทรจีน เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยช่วยการดูแลรักษาไว้ เมื่อเราอยู่ไม่ได้ท่านก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ช่วยกันรักษา ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกัน น้องน้องต้องการให้สร้างเขื่อนเนาะเพื่อเพื่อป้องกันชายฝั่งทะเล
แล้วตอนนี้เราก็ทำภารกิจสิ่งเล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยการ เอ่อเขียนเกี่ยวกับพื้นที่พื้นดินที่หายไปว่าเป็นยังไงต้องการอะไรกันบ้างก็ตอนนี้ทำ
ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเหมือนกันครับตามมาติดๆกันเลยทีเดียว
แล้วต่อไปเราก็จะมาหารูปที่เหลือกันนะคะ
สิบแปดนาทีเก้าวินาที
ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปถามเด็กๆดูน่าน่าจะรู้เนาะ อะไรอะ
เป๊ะเป๊ะ
อะไรครับ
อะไรอะ
เป๊ะเห็นไหม
เฮ้ยจริงด้วยอะ เฮ้ยตาดีอะไปไปไปเราไปกันเลยเราไปกันเลยรีบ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 
นี่ไง เป๊ะปะเป๊ะปะ
สุดสุดเป๊ะ
เอ้าเจอเฉยเลยครับ
นะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูว่าต้องทำอะไรอีกเนี่ย
แชร์ที่สองมาแบบฟลุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองป่าชายเลนนอกจากจะช่วยป้องกันการกัดเซาะแล้วยังเป็นที่อนุบาลสัตว์ทะเลอีกด้วย
เรียบร้อยครับสำเร็จแล้วอ่าอย่างน้อยผมก็ช่วยชาติไปแล้วหนึ่งต้น
ไปปลูกป่าชายเลนไปเลย
แล้วมันก็ขึ้นเองแต่เราเอามาปลูกเราต้อง เอามาแช่น้ำให้รากแตกไงอย่างถ้าเราไปที่เราไปซื้อเราไปขอกรมทรัพย์อ่ะเขาจะมีใส่ถุงมาให้ใช่ไหมครับใส่ถุงดินมาให้แล้วมันยกลำบากไงมันเคลื่อนย้ายลำบากไปถึงนี่ใช่ไหมเราขอเขามาจริงเราขอฟรีจริง แต่ระหว่างทางที่เราขนย้ายมาพี่น้องนั่งรถแล้วลงเรือ เที่ยวละพันบาทค่าต้นกล้าแล้วต้นกล้ามาไม่เยอะมากเลยพันต้นอย่างเงี้ยห้าร้อยต้นอย่างเงี้ย เราเลยมาคิดกันเออทำยังไงดีที่ว่าเราก็เอาอย่างนี้ด้วยกันแช่น้ำลองแช่น้ำดูแล้วกัน ถ้ามันได้ผลก็มีรากเหมือนกันใช่ไหมมันก็โตขึ้นเหมือนกันลูกปลูกจะได้เหมือนกัน
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่แช่สุดท้ายเหมือนกัน
อันนี้ที่ว่านะมันน่าจะเป็น ที่ประทับของเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายนะบริเวณกรอบรูปอะ
แล้วที่ประทับนั้นอยู่ตรง
ไหนอ่ะ
บริเวณด้านหน้าครับน้องเดินตรงไปเลยครับศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายนะครับสีแดง
ตรงนี้น่าเป็นโบสถ์นะอันเนี้ย
โบสถ์ละค่ะขนาดนี้ละค่ะโบสถ์ละค่ะ เข้าเลย ถอดรองเท้าด้วย ไอว่าใช่ละ
เหมือนตอนนี้เราเจอ ภาพที่เหมือนกับในรูปแล้ว
ค่ะนั่นก็
คือ
ของประตู
อันนี้ ประตูของประตูโบสถ์
แช่สุดท้ายแล้วครับเหลือแค่ภารกิจเท่านั้น
ไอว่าถ้าสมมติถ้าแบบผู้คนช่วยกันคนละไม้คนละมือมาช่วยกันปลูกป่าตั้งนานแล้วไอว่า มัน
คงไม่เป็นอย่างนี้
ถึงมันจะเป็น จุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะแต่มันก็
ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ยังคือเราก็คือส่งโยงไปให้ทุกคนได้แบบว่า ช่วยกันอนุรักษ์รักษา ก็คือเริ่มจากเรานั่นเอง
ใช่
อย่าให้การตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเพียงแฟชั่นที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับ แชะสุดท้ายเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันว่าข้างในเขาเขียนว่าอะไร
นี่อันนี้ เป่าเขาดังได้คนพายเกี่ยวกับพี่ปะ
ได้ครับอันนี้ครับ
เย้ใช่ไหมคะ ไปกันเลย
นายกช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อชุมชนสังคมและประเทศชาติและโลกของเราด้วยขอให้ช่วยรักษาผืนดินผืนสุดท้ายนี้ไว้เพื่อกทมและลูกหลานในอนาคต
ขอบคุณค่ะ
ส่งให้ถึงนะ
ค่ะ
ขุนสมุทรจีนอยู่ได้กรุงเทพก็อยู่ได้
ช่วยกันอย่าทิ้งขยะ ลงในแม่น้ำหรือว่าอะไรยังไงมีถังขยะก็ทิ้งลงในถังขยะแล้วกันนะคะจะได้ไม่ต้องมาเก็บกันแบบนี้เนาะ
แชะเรียบร้อยก็ต้องรีบกลับไปที่จุดเริ่มต้น
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปตอบคำถามกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับไปกันเลยเสร็จแล้ว
และนี่ก็คือใบสุดท้ายนะคะ
สิ่งที่อยากจะให้มาพัฒนานะครับ ก็อยากเชิญชวนคนทั้งโลกนะครับ มาช่วยกันนะครับ ป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งนะครับให้มันร่วมด้วยช่วยกันปลูกป่าชายเลนนะครับทำทำเขื่อนนะครับ ให้กับที่นี่และให้แก่ทั่วบุคคลทั่วไปในข้างหน้านะครับขอบคุณครับ
เย้ ถึงแล้ว
ชนะไปแล้วครับทีมสีเหลือง สองชั่วโมงสี่สิบสองนาทีต่อ สองชั่วโมงห้าสิบหกนาที
จากที่เราไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน บางคนก็ย้ายสิบหลัง บางคนก็สิบฝา ถามว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราไม่ย้ายอ่ะถ้าเราช่วยกันน่ะช่วยกันปลูกป่า ช่วยกันสู้เนี่ย ผมคิดว่ามันคงไม่พังขนาดนี้หรอก
เนื่องจากทีมสีเหลืองครับเป็นผู้เข้ามาถึงณจุดนี้ก่อน ตามกติกาสามแชะของเราจะมีสิทธิ์เลือกคำถาม และได้ตอบคำถามก่อนนะครับ ถ้าตอบถูกก็จะเป็นผู้ชนะภารกิจสามแชะในวันนี้ทันที แต่ถ้าตอบผิด ทีมสีม่วงก็จะมีโอกาสได้ตอบ ผู้แข่งขันทั้งสองทีมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ทีมสีเหลืองคำถามมีอยู่สามคำถามหมายเลขหนึ่ง สองหรือสามครับ
สามค่ะ
คำถามหมายเลขสามถามว่า จากเว็บไซต์ hundred places dot com กล่าวถึงเมืองที่ควรไปเที่ยว ก่อนที่จะถูกภัยจากภาวะโลกร้อนกลืนหายไป ถามว่าจังหวัดใดในประเทศไทยที่ติดหนึ่งในร้อยของเมืองที่ควรจะไปเยือนก่อนจะจมลงไปในทะเลครับ ข้อที่หนึ่งกรุงเทพมหานคร ข้อที่สอง สมุทรสงคราม และข้อที่สาม ชลบุรีครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
ตอบข้อที่หนึ่ง
กรุงเทพมหานคร
ตอบเลยแสดงว่ามั่นใจมากใช่ไหมครับ
เดาค่ะพี่
เดาใช่ไหมครับทีมสีม่วงว่าไงครับ
ข้อสาม
ชลบุรี
มั่นใจไหมครับ
ก็ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับ ทีมสีเหลืองตอบข้อหนึ่งกรุงเทพมหานครคำตอบนี้เป็นคำตอบที่แชะหรือไม่แชะครับ แชะหรือไม่แชะครับ
แชะ
กรุงเทพมหานครเป็นคำตอบที่ แชะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับและในวันนี้เราก็ได้ผู้ชนะภารกิจสามแชะของเราแล้วนั่นก็คือทีมสีเหลืองนั่นเองครับ
ทุกจังหวัดเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกน้ำทะเลที่มันจะลุกท่วมนะฮะแต่ถ้าถ้าเราดู ความสำคัญของเมืองและเมืองที่น่าเที่ยวเนี่ยผมคิดว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะเป็นเมือง เก่า ตั้งมามากกว่าสองร้อยกว่าปีแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแล้วก็อย่างเป็นที่รู้จักของทั่วโลก
มีชัยชนะอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากกว่าชัยชนะในการแข่งขันนะครับนั่นก็คือพวกเราทุกคนตระหนักได้ถึงสภาวะโลกร้อนแห่งนี้และร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันแก้ไขอย่างจริงจังนะครับ
ทุกคนคงเห็นด้วยใช่ไหมคะ ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเราเลย และเป็นปัญหาที่เราต้องร่วมกันแก้ไขค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่ปัญหาของคนคนเดียว แต่เป็นปัญหาของชาติ ปัญหาของคนทั้งโลกที่เราต้องร่วมมือกัน เริ่มจากตัวเราเองก่อนค่ะทำในสิ่งที่เราทำได้ ช่วยกันลดปริมาณขยะ คิดก่อนใช้ ช่วยกันประหยัดพลังงาน ชักชวนคนรอบข้างเราให้ทำด้วย จากหนึ่งคนเป็นสองคนเป็นสามคน เป็นคนทั้งสังคม เป็นคนทั้งโลก เป็นความสามัคคีของคนทั้งโลกที่ช่วยเราให้ผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันได้ค่ะ เห็นไหมคะ ภาพถ่ายรูปเดียวนำเราไปพบเรื่องราวมากมาย เพราะว่ามากกว่าภาพถ่ายคือเรื่องราวของสิ่งที่เราถ่าย อย่าลืมนะคะ สมัครมาร่วมเล่นเกมกับเรา หรือว่าแนะนำชุมชนของคุณหรือเรื่องที่คุณสนใจเข้ามาได้ที่อีเมลนี้ค่ะ แล้วเราจะตามไปแชะกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จะเอาไปรษณีย์ที่ชาวบ้านเขาเขียนความรู้สึกต่างๆ เอ่อไปส่ง ให้นายกอะไรประมาณนี้
มันมันคงจะถึงจริงๆอะนะเราเราหวังแล้วก็เอ่อ ผู้ใหญ่ก็คงจะไป ช่วยแก้ปัญหาให้
ให้คนที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะคะ ที่เขาอยากจะ บอกให้คนได้รู้ว่าหมู่บ้านเขานั้นเดือดร้อนมากขนาดไหน ก็เดี๋ยวคราวนี้ก็จะได้ชาวบ้านเขาก็จะได้แบบว่าเออมีความรู้สึกที่จะได้แชร์กับคนอื่นที่เขาไม่เคยรู้ว่าหมู่บ้านนี้เป็นยังไงนะคะ